มุ่งมั่นสู่ผู้ติดตาม 1,000 คน
กดซับให้หนูด้วยนะคะ
วันนี้ก็ขอนำทุกท่านสู่ร้านบ่อบัวกลางใจนะครับ ก็เป็นวันพักผ่อนสบายๆนะครับ สำหรับร้านนี้ก็อยู่พัทยาใต้นะครับ เดินเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของโซนร้านกาแฟก่อนนะครับ สนใจกาแฟอะไรเราก็สั่งได้ก่อนนะครับ พอผ่านร้านกาแฟเสร็จเราก็จะเดินเข้ามาในพื้นที่ด้านในนะครับ พื้นที่ด้านในก็จะค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะครับ บรรยากาศดีมากครับร่มรื่นมีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราจะมีคิงคองตัวใหญ่ด้วยนะครับ ก็เป็นที่ชอบอกชอบใจของเด็กๆนะครับแห่คิงคอง เราเดินผ่านด้านหน้าร้านเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นบ่อบัวนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นบ่อบัวที่อยู่กลางร้านเลยนะครับ เหมือนกับเป็นบ่อบัวหรือว่าบ่อบัวกลางใจนะครับ สำหรับโซนที่นั่งนะครับ ก็จะมี2ฝั่งเลย ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ รอบที่แล้วเราเคยไปฝั่งด้านซ้ายมาแล้ว วันนี้เราก็เลยเลือกที่จะเดินไปฝั่งทางด้านขวาบ้างนะครับ เส้นทางเดินในร้านนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นเลยนะครับ มีมุมให้นั่งถ่ายรูป หรือว่ามีมุมให้ เซลฟี่เยอะมากมายเลยนะครับ สำหรับพื้นที่นั่งทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นซุ้มไม้นะครับ อยู่บนริมของบ่อบัวเลยนะครับ สามารถที่จะเดินลงไปแล้วก็มีพื้นที่นั่งนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นซุ้มชิงช้านะครับ เป็นซุ้มเหมือนซุ้มนกนะครับ สวยงามเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเลือกอยู่นะครับ ทุกซุ้มก็มีลักษณะคล้ายกันนะครับ ใกล้เคียงเหมือนกันหมดเลยนะครับ เราก็เดินเลือกนะครับ ว่าจะเอาซุ้มไหนดีนะครับ ซุ้มที่3ดีไหมเอ๊ะหรือว่าซุ้มที่4ดีย้อนกลับมาเอ๊ะหรือว่าจะเอาซุ้มนู้นกลับมาซุ้มที่3ใหม่นะครับ บรรยากาศในซุ้มนี่ก็ร่มรื่นดีมากเลยนะครับ มีเบาะรองนั่งที่นั่งแล้วค่อนข้างที่จะสบายนะครับ ก็เดินข้ามมานะครับ เป็นทางลาดข้ามมา แล้วก็ถอดรองเท้านะครับ ถอดรองเท้าแล้วก็มีโต๊ะนะครับ มีเครื่องปรุงนะครับสำหรับผู้ที่สั่งอาหารนะครับ แล้วเราก็มีพื้นที่นั่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวเลยนะครับ แต่ละซุ้มก็จะมีพัดลมส่วนตัวให้ด้วยนะครับ ในกรณีที่อากาศร้อนนะครับ ไม่มีลมอากาศไม่ถ่ายเทนะครับ แล้วก็ในส่วนของชิงช้านะครับ ชิงช้ารังนกนะครับ ก็น่านั่งเลยนะครับ แต่ว่าช่วงเช้านี้ก็แดดจะส่องฝั่งนี้หน่อยนะครับ แต่ช่วงสายๆหน่อยตรงนี้ก็จะร่มเลยนะครับ ปัจจุบันทางร้านก็ไม่ได้จำกัดเวลานะครับ สมมุติถ้าเราจะเอาหนังสือมาอ่านนะครับ หรือว่ามีอะไรที่ต้องมานั่งคิดนั่งทำนะครับ ก็สามารถที่จะมานั่งได้นานๆยาวๆไปเลยนะครับ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะครับ สั่งอาหารสักนิดนึง แล้วก็มีเวลาที่จะทำงานใช้สมองแบบชิลๆได้สบายเลยนะครับสำหรับตอนนี้ นอกจากนี้แล้วนะครับ ทางร้านยังมีมุมที่แต่งสวยๆน่ารักน่ารักมากมายเลยนะครับ สามารถที่จะมานั่งเล่น หรือว่ามาถ่ายรูปกับมุมสวยๆได้เยอะแยะเลยนะครับ มีมุมที่รู้สึกผ่อนคลายเลยนะครับ กับบ่อปลา แล้วก็มีน้ำตกเล็กๆด้วยนะครับ มุมต่างๆในร้านนะครับ เป็นมุมที่เหมาะสำหรับทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่นะครับ ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับ สามารถที่จะเลือกนั่งด้านบนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปนั่งริมน้ำนะครับสำหรับบางท่านที่อาจจะไม่ชอบน้ำนะครับ กลัวที่จะอยู่ใกล้ๆนะครับ หรือว่ากลัวเรื่องความชื้นนะครับ ก็มานั่งด้านบนได้ หรือว่าอย่างคนที่ชอบเรื่องของอยู่ใกล้ๆพื้นที่ด้านล่างนะครับ ได้นั่งดูบัวสวยๆนะครับ ก็เหมาะกับพื้นที่ด้านล่างเลยนะครับ ในร้านก็มีเครื่องบินด้วยนะครับลำเล็กๆ รวมถึงมีหุ่นยนต์ เหมาะสำหรับเด็กผู้ชายเลยนะครับ ที่อาจจะชอบเรื่องของการผจญภัยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมุมอีกฝั่งหนึ่งฝั่งทางด้านซ้ายของร้านนะครับ ก็สำหรับผู้ที่ชอบฝั่งนี้ก็สามารถเดินเข้ามาได้เลยนะครับ มีมุมที่ขึ้นไปดูพื้นที่สูงๆได้อีกด้วยนะครับ ด้านบนก็มีรถสะสมนะครับ เป็นรถเก่านะครับ สีสันก็สดใสสวยงามเลยนะครับ สีเขียว สามารถที่จะมาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ลงโซเชียลถือว่าเป็นรูปที่สวยงามทีเดียวเลยนะครับ ถ้ามาถ่ายรูปคู่กับรถคันนี้นะครับ ส่วนเรื่องห้องน้ำก็ไม่ต้องกังวลนะครับ มีการแยกห้องน้ำชายหญิงนะครับ พื้นที่ก็ใหญ่โตกว้างขวางนะครับ สะอาดสะอ้าน สามารถที่จะใช้สำหรับทำธุระส่วนตัว หรือแม้แต่เข้ามาล้างมือนะครับทำ ก่อนที่จะรับประทานอาหารนะครับ ก็สะดวกดีเลยนะครับสำหรับเรื่องของห้องน้ำนะครับ ตอนนี้อาหารก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับ เรามีสั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับ มียำนะครับ แล้วก็ข้าวกระเพรากั้งนะครับ แล้วก็มีกาแฟลาเต้นะครับ ของเจ๊จ๋าก็จะมีน้ำ ชาสำหรับเด็กนะครับ เป็นชานมนะครับ ก็อาหารอร่อยเลยนะครับ สำหรับในบ่อนะครับ นอกจากจะมีบัวแล้วก็ยังมีปลาสวยงามด้วยนะครับ ว่ายไปว่ายมานะครับ ปลาสีทอง ปลาสีเงิน ปลาสีส้มนะครับ ก็ชวนมองเลยนะครับ ชวนให้เพลิดเพลินกันเลย สำหรับวันนี้ก็ถือเป็นวันดีเลยนะครับ ที่เรามาฝนไม่ตกนะครับ ก็อากาศถือว่าสดใสนะครับ แล้วก็แดดไม่แรงมากนะครับ แดดอ่อนๆ ลมเย็นๆ เอื่อยๆนะครับ บรรยากาศที่ร้านถือว่าดีเลยนะครับ มีแมลงปอมีผีเสื้อนะครับ ดูเหมือนว่าเราจะได้ใกล้ชิดธรรมชาติเลยนะครับ พัทยานี่ถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองใหญ่นะครับ แต่ว่าก็มีมุมหลาย ๆ มุมนะครับ ที่เป็นมุมน่ารักน่ารักชิลๆที่ให้เรามาเยี่ยมชมแบบนี้ได้เลยนะครับ นอกจากมุมให้นั่งแล้วนะครับ ยังมีมุมให้เราสามารถที่จะนอนเอกเขนกได้เลยนะครับ หรือว่าจะเอกเขนกแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในร้านก็ถือว่ามีความเป็นส่วนตัวสูงเลยนะครับสำหรับพื้นที่ที่เราเข้ามานั่งนะครับ ส่วนผู้ที่สนใจการพายเรือนะครับ หรือว่าการลงไปถ่ายรูปในเรือนะครับ ก็มีมุมให้เราสามารถที่จะลงไปถ่ายได้นะครับ ก็เห็นร้านสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ search เข้ามาดูได้เลยนะครับ ร้านอยู่พัทยาใต้นะครับสำหรับบอบัวกลางใจนะครับ ก็เป็นร้านที่ถือว่าสดชื่นนะครับ มีมุมให้เข้ามานั่งเล่น แล้วก็มีมุมส่วนตัวเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สามารถที่จะถ่ายรูปลงโซเชียลสวยๆได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ